สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนคลิปนี้มาขายสกุชชี่ล็อตใหม่กันนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ตรงชื่อคลิปเลยนะคะ ค่าส่งลงทะเบียน 40 EMS 60 นะคะ บวกเพิ่มตามน้ำหนัก ช่องทางการชำระเงินรับ True Money Wallet แล้วก็รับธนาคารออมสินกับไทยพาณิชย์นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นปังของชวานะคะตำหนิประมาณนี้เลย มีลายเส้นนะคะ ตัวนี้ราคา 30 บาทนะ ใครสนใจชิ้นไหนแคปภาพนะคะ ตัวนี้เป็นพีชนะคะ ตำหนิแคกๆตามตัวแล้วก็สีลอกนะคะ ตัวนี้ราคา 10 บาทนะคะ น่าจะเป็นของไอบูมนะ ตัวนี้เป็นขนมปังนะคะ ตัวนี้ราคา 25 บาทนะคะ ของใหม่นะ ไม่มีแพ็กเกจ ตัวนี้เป็นมิลลี่นะคะ มีตำหนิมาจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะคะจะมีรอยแคกตรงนี้นะ นี่นะคะ เนื้อดีนิ่มสโลนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 55 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นมากะลองนะคะ แพ็กเกจแล้วก็แท็กเป็นแบบนี้เลย อันนี้ใหม่มือหนึ่งนะคะ มี 3 ชิ้นนะคะ ราคาชิ้นละ 35 บาทนะคะ 3 ชิ้นให้ 100 นี่นะคะ ตัวนี้เป็นมากะลองป๊อปปูล่านะคะ มีตำหนิตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นแท็กนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 30 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นมากะลองตำหนิประมาณนี้เลยนะคะ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะคะ ตัวนี้ราคา 25 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นซาลาเปานะคะ ตัวนี้ราคา 30 บาทนะ ตัวนี้เป็นหมาแบบนี้นะคะ มีตำหนิคือสีเลอะนะคะ ตัวนี้ราคา 50 นะคะ เนื้อดีนิ่มสโลนะ อันนี้เป็นลิงนะคะ เป็นลายเดียวกันนะคะ จะมีตำหนิแคกๆแบบนี้นะคะ ทั้งสองตัวเลย เนื้อดีนิ่มสโลเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ราคาตัวละ 50 บาทนะคะ ตำหนิประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคา 25 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นแพนด้าขาวนะคะตำหนิประมาณนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้ราคา 35 บาทนะคะทุกคน 35 นะ หัวกิ้งก่านะคะ คล้ายๆตามตัวแบบนี้เลย ตัวนี้ราคา 35 นะคะ ตัวนี้เป็นถังป๊อปคอร์นนะคะตำหนิประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้ราคา 25 นะคะ อันนี้เป็น bun นะคะ นี่เป็น bun บูบูนะคะ ใหม่มือหนึ่งนะคะ แพ็กเกจอาจจะยับนิดนึง ตัวนี้ราคา 20 นะคะ แล้วก็มีเป็น bun หมู อันนี้ rare แล้วนะคะ ของใหม่นะ อันนี้ราคาชิ้นละ 40 นะคะ ตัวนี้ 20 นะ ตัวนี้เป็นแท็กหมีแบบนี้นะคะตำหนิประมาณนี้เลย ตัวนี้ราคา 30 บาทนะคะ นิ่มๆนะ ตัวนี้เป็นบันตูดคอกี้นะคะ ราคา 30 บาทนะคะ ใหม่นะ ตัวนี้เป็นเม่นนะคะ อันนี้ 30 นะคะ แล้วก็มีเป็นตัวนี้ 30 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นแมวจานบินนะคะ ตัวนี้ประมาณนี้เลย อันนี้ราคา 30 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆ ไอติมถ้วยฟู อันนี้ 20 นะคะ อันนี้เป็นปังเจดีมนะคะ จะมีเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ราคา 35 นะคะ ตัวนี้ 25 อันนี้ 25 นี้ 35 นะคะ ตัวนี้เป็นบ้านของบันนี่คาเฟ่นะคะ ตัวนี้ประมาณนี้เลย ตัวนี้ 50 นะคะ ตัวนี้เป็นชีสเค้กไอบูมนะคะ จะมีตำหนิแครกๆเนาะ ตัวนี้ราคา 120 นะคะ เนื้อดีมาก อันนี้เป็นบันคริสต์มาสนะคะ ใหม่มือหนึ่ง อันนี้ราคา 35 บาทนะคะ มีเป็นสีเขียวกับสีแดงนะคะ ไดโนตำหนิประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคา 35 บาทนะคะ ปังคาเฟ่นะคะ อันนี้เดี๋ยวใส่บาเชนไว้ให้นะคะ ตัวนี้ราคา 30 นะคะ ตัวนี้เป็นแมวชูชินะคะตำหนิประมาณนี้เลย ตัวนี้ราคา 40 นะคะ เนื้อดีมาก ขวดนมไอบูมนะคะ 40 เท่าเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นแมวนะคะตำหนิประมาณนี้เลย นี่เป็นแท็กนะคะ ชิ้นใหญ่มาก ตัวนี้ราคา 50 บาทนะคะ อันนี้เป็น ไมเมนะคะคัพเค้ก ตัวนี้ราคา 30 นะคะ ตัวนี้เป็นหนูนะคะ อันมีตำหนิจากโรงงาน ตัวนี้ราคา 25 นะคะ อันนี้เป็นเค้กนะคะ อันมีตำหนินะคะ ตัวนี้ 30 นะคะ มากะลองคาเฟ่นะคะ มีตำหนิแครกๆแบบนี้เลย ตัวนี้ราคา 30 บาทนะคะ มีเป็นกล้วยแบบนี้นะคะ ตัวนี้ 20 นะคะ ส่วนตัวนี้เขียนหลุดนะคะ ตัวนี้ 15 บาท มาตัวคอกี้ลุงนะคะ อันนี้ 30 เหมือนกันนะ อันนี้ตำหนิแครกๆนะคะ ตัวนี้ 80 นะคะ 80 บาท ไดโนเสาร์นะคะ มีตำหนิแบบนี้เลย ตัวนี้ 50 นะคะ MM นะคะตำหนิก็มีนิดหน่อยนะคะขอคนรับได้ ตัวนี้ 70 นะคะ เป็นขนมปังแบบนี้นะคะ เนื้อดีมาก อันนี้น่าจะของแท้นะคะ ราคา 10 บาทนะคะ อันนี้เป็นของคาเฟ่แครกๆตามตัวนะคะ ตัวนี้ 40 นะคะ ถุงเงินนะคะ มีเป็น2สีนะคะ มีเป็นสีม่วงกับสีแดง ตำหนิแครกๆนะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละ30 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นโลคิตตี้นะคะ ตัวนี้ราคา35นะคะ นิ่มๆเนาะ แฮมเบอร์เกอร์เพนนะคะ ตัวนี้15 บาทนะคะ อันนี้เป็นของเจดิมนะคะ ข้างในน่าจะเป็นของยืดนะคะ อันนี้35นะคะ ตัวนี้เป็นบ้านของซาชินะคะ30 บาท ซิกแพคนะคะตำหนิประมาณนี้เลย ตัวนี้55 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มาก สายไหมอีลิกนะคะ อันนี้ใหม่มือหนึ่งนะคะ ราคา40 บาทนะคะ เม่นมีตัวนะคะ30 บาท อันนี้ถ้วยพิซซ่าคิตตี้นะคะ กล้องอาจจะค้างๆหน่อยนะคะทุกคน ตัวนี้ราคา40 บาทนะคะ วิชชี่นะคะ มีค้ำๆนิดนึง ตัวนี้ราคา25นะคะ แทงเกอร์นะคะ สภาพแบบตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้25นะคะ กล้วยนะคะ30 กล้วยนะคะตำหนิประมาณนี้เลยเนื้อดีนิ่มสโลนะคะ อันนี้ราคา30 บาทนะคะ อันนี้เป็นชักโครกนะคะ อาจจะมีตำหนิมาจากโรงงานแบบนี้นะคะทุกคน ราคา30 บาททุกชิ้นนะคะ มีทั้งหมด3ชิ้นนะ นี่นะขอคนรับตำหนิได้นะคะ แพ็กเกจแบบนี้ไปนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจแบบนี้ด้วย จะคะให้ไปนะคะ สนใจแคปภาพมานะคะ เนื้อดีมาก ตัวนี้เป็นคูมะมงนะคะ ตัวนี้ราคา25นะคะ ตัวนี้เป็นบันที่โฟนะคะ ตัวนี้ราคา35นะคะ ใหม่มือหนึ่ง ตัวนี้เป็นน้องพีทนะคะ เป็นน้องตูด อันนี้ราคา40นะคะ ตัวนี้เป็นกล้วยนะคะ10 บาทนะคะตำหนิคือเยอะนะ สายใหม่นะคะ อันนี้20นะคะ อันนี้เป็นมิลลี่ตำหนิเยอะมากทุกคน ตัวนี้ราคา40นะคะ ตัวนี้เป็นมูดนะคะ ตัวนี้90 บาทนะคะ ปังแผ่นนะคะแคคๆแบบนี้ทั้งตัวเลย ตัวนี้35นะคะ อันนี้เป็นของคาเฟ่นะคะ ตัวนี้40นะคะ เนื้อดีนิ่มสโลว์ตัวนี้เป็นมิลลี่ตัวใหญ่นะคะ แคลกๆตามตัวนิดหน่อยเนาะ เนื้อน้องจะแน่นๆนะคะ ตัวนี้ราคา60นะคะ มากระลองคาเฟ่นะคะ40แคลกๆนะคะ40 บาท ตัวนี้เป็นวิชชี่นะคะแคลกๆเลย ตัวนี้20นะคะ ตัวนี้เป็นครีมพับ มีตำหนิตรงนี้นิดนึง ตัวนี้30นะคะ แกะยูมิโนะนะคะ ตัวนี้ใหม่มือหนึ่งนะคะ 70 บาท โดนัทสุ่มคิตตี้นะคะ ได้ตัวนี้นะคะ อันนี้ราคา 35 นะ ปังแผ่นสนุปปี้นะคะ ตัวนี้ 35 นะคะ อาจจะมีตำหนิเนาะแคกๆเลย อันนี้หัวใจ 50 นะคะตำหนิประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นของคาเฟ่ ตัวนี้ 35 นะคะ ชิ้นสุดท้ายจะเป็นแกะนะคะ ราคา 100 บาท มีตำหนิประมาณนี้นะคะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ เนื้อดีนิ่มสโลค่ะ หอมมาก ตัวนี้ราคา 100 บาทนะคะ โอเคค่ะ ใครสนใจชิ้นไหนนะคะ แคปภาพแล้วทักไลน์มาได้เลยนะคะ